นนเร็วห้าร้อย
เร็วเร็ว
งามเลยเร็วนน
เร็ว
ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรทห้า แบบ ไอ ดี พาสเรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
พี่แมว Robux พูดหมดหา Robux เพิ่มให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวพี่หาให้
เติม Robux กับ Tnzshop มีแอดมินคอยบริการทั้งใน Discord และ Facebook แปดร้อย Robux ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น เออ
สุดยอด
ช่วง
ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
ไดโนเสาร์หรือหมาทำไมทักทายแล้วต้องดมตูด นี่เราจะฟิวชั่นกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราไม้กะไม้กวาดต่อกัน
<laughs> โอเคงั้นพี่เปิดรายการแล้วนะ <laughs> ฟิวชั่น <laughs> ไม้กวาดที่ยาวที่สุดในโลก โอเค พร้อมนะ เฮ้ยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับวันนี้อยู่เกม All Star Tower Defense อีกแล้วนั่นเอง ใช่แล้ว ในวันนี้พี่อยู่กับแขกรับเชิญหรือก็คือช่อง t a f Gamer ที วี นั่นเอง
โอ้ผมมือครับ สวัสดีครับผม ผมก็ชื่อแท็บเลยผมมาจากช่องแท็บเกมเมอร์ทีวีนะครับผม
เย่ยอดมาก <laughs> แล้วก็ <coughs> คอนเทนต์ในวันนี้ก็คือเราจะลองทำการเอาตัว Exp ใช่ ตัว Exp พวกนี้แหละเนี่ยเนี่ยตัวพวกนี้เลย Exp หนึ่ง สอง สาม เนี่ย พี่ทำการพามันไปลงในด่านนาเม็กว่าจะผ่านหรือเปล่า ใช่แล้วกับทั้งสามคนนี้มา มา เราเริ่มเอาตัว Exp มา equip เลยนะ เออ อย่างนี้ มัน <laughs> มันจะดูแปลกๆหน่อยนะ คือต้องบอกว่า <laughs> status มันน่ารักมากจนพี่อยากจะลองเอามาดูแบบ ถ้าลงแต่ตัว Exp เลยจะชนะหรือเปล่านะ เป็นข้อสงสัยมากๆเลย เดี๋ยวพี่จะให้ดูทีละตัวเลยกัน อ่ะ นี่คือ Exp ตัวใหญ่ โจมตีทุกสองวินาที range แปด damage สิบสอง อ่า ตัวนี้โจมตีเหมือนกันทุกสองวินาที range แปด damage สิบ ห่างกันแค่สอง damage และตัวนี้ damage damage หล่นมาเลยอะ range เข้าตัวสี่ดาวเลยแต่ว่า damage หล่นมาสิบเป็นเก้านะ ฉะนั้นความโหดของแต่ละตัวนี้จะต่างกันไม่เยอะนะ แต่เราจะเอาไปหลายๆตัวเพราะว่าเผื่อมันติด cap แปดตัวนั่นเองนะจ๊ะ พอมานั่งบนไหล่แล้วมันเท่มากเลยเป็นก้อนอะไรเงี้ย มีมงกุฎด้วย มา เราไป story mode กันดีกว่า go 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 พอไม้กวาดไม่ได้ bug แล้วมันดูดีเนาะ
งาน แต่ผมรู้เป็นไม้ถูพื้นมากกว่านะ
เง น
เย็นแท้เพจเหมือนพี่ไหม เหมือนถั่วยองไหม
ฮะ
พูดเอาโอ้โอ้โอ้
ผมเห็นแล้วเจ็บช่วงล่างแทนเลยอะพี่
เดี๋ยวแล้วเข้าหมดเรื่องเหรอ
โอ้ โอ้โอ้ใช่ใช่เอานาเม็กหนึ่งเพราะพี่พี่ยังไม่มั่นใจในพลังของมัน ฉะนั้นเราจะเข้านาเม็กหนึ่งไปก่อน ไม้กวาดนี่มันไม่เคยเข้าแบบธรรมดาได้เลยเนาะ
มันดูอึดอัดนะพี่เนาะ
ไปเลยนะ Quick Start เนื่องด้วยมันใช้ตังในการลงแค่สองร้อยเท่านั้น ทุกเกรดนะ ใช้ตังลงแค่สองร้อยเราจะทำการวางมันอย่างคุ้มค่า ซึ่งพี่เชื่อว่า อืม จุดที่วางคุ้มค่าก็จะเป็นจุดเลี้ยวทั้งหมดที่มันเป็นด้านเลี้ยวอะทำการ
อ่ะวางก่อนเลยใครอยากวางวางก่อนเลย
ไอ้วางก่อนเลย ทำไมมันสีเขียวเลยล่ะ
ไม่ไม่ไม่มันจะ อะไรนะสะท้อนแสงเออมันเออมันจะสะท้อนสีอ่ะ
เปลี่ยนสีตามด่าน อ๋อมันจะสะท้อนแสงอันนี้ก็จะเป็น
ถ้าคุณตา
Exp รสเลมอนนะครับนี่ดีดีดี
เห็นไหมว่า
damage มันก็ไม่ได้แย่นะ ใช้เงินในการอัปเกรดแค่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นบวกหนึ่ง damage ไม่ต้องอัปเกรดก็ได้มังพุทธ อัปเกรดทำไม
ผมผมซื้อมาสองตัวเนี่ย
บอกจะน่ารัก
มันยังแลดูคุ้มกว่าเลย
เออซื้อมาสองตัวมัน damage คุ้มกับว่านี่อัปเกรดนี่ damage บวกหนึ่งไปเร็วขึ้นตั้ง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที พี่ละท้อแท้เอ้ยแต่สุดท้ายมันก็ผ่าน wave หนึ่งมาได้ ฉะนั้น
บอกแล้วไม่ธรรมดา
อ่ะพี่ก็กดผิดพี่เปิดไปอัปเกรด <laughs> พี่ซื้อตัวใหม่ มันชินน่ะ
จบแล้วพี่
เฮ้ยแต่ไม่แน่ไม่แน่นี่นี่นี่น้องยังยิงไหวเห็นว่าพี่ลืมเปิดเอฟเฟกต์เลย
นอนยังไหวนอนยังไหว
เปิดเอฟเฟกต์ก่อน
โยนก้อนเหลืองๆใส่
เออ โยนก้อนเหลืองๆวีดวีดวีด พี่จะเป็นห่วงตรงบอสนี่แหละ <laughs> บอส มันจะระเบิดแล้ว
ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวไงประเด็น
ความรู้สึกบอสอาจจะโดนฝูงคนรุมรุมกัดอะ
นั่นสินะพี่ยัดไว้ตามมุมแล้ว อัพเต็มแล้วมันมีอะไรดีบ้างนี่พุทธมันแค่บวก damage สองนี่หว่า เกือบตีเร็วขึ้นอีก ศูนย์จุดสอง วินาที
โอ้แต่นี่วางเยอะอะ
เฮ้ยมันแอบเก่งอยู่นะตัว Exp เนี่ยใช้ได้ใช้ได้แอบเก่งแอบเก่ง
แต่หลุดแล้วพี่
ไม่ไม่มันหลุดนิดเดียว อันนั้นไม่เป็นไร
<laughs>
สถานการณ์ยังโอเคทุกคน เลนส์มันเพิ่มไหมพุทธ
เพิ่ม
อะ
มั้งล้อเล่นไม่เพิ่ม
โอ้
ไม่เพิ่ม
งั้นแสดงว่าไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้คือที่สุดแล้วจริงๆนะเนี่ย
ไม่เพิ่ม เดี๋ยวนะ ไม่เพิ่มมันไม่เพิ่ม
โอ้แย่ละ โอ้จะวางยังไงมันคุ้มค่ากับจุดเลี้ยวทั้งหมด
ไอ้บางทีตัวนี้อาจจะวางกี่ตัวก็ได้นะไม่มี limit ไง
ไม่ limit แต่ตัววางครบแล้ว
<laughs> น้องจิ๋วแฝดตัวนี่ใครวางน้องตัวเล็กยัง
อย่างเลยพี่
อย่าง คุณตาวางตัวเล็กก็ได้หนูวางตัวใหญ่
อ่ะเดี๋ยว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 ผมวางตัวเลยนะ
ได้ เอ้ยน่ารักตัวนี้เดียวอ่ะดูดิตัวนี้เดียว
อ่ะผมว่า
พี่ช่วยวาง <laughs> น้องน่ารักจังเลยอ่ะตัวนิดเดียว
เก่งจังนะตัวแค่เนี้ยตัวแค่เนี้ย
เออเก่งจังนะตัวแค่นี้อ่ะปิ้ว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  <laughs> น่ารัก มีมีโอกาสรอดสูงนะ
เนี่ยอันนี้เราอัปเกรดคุณตามเราไม่อัพไม่ได้เห็นไหมผมบอกแล้วการอัปเกรดผมมีเหตุผล
อืม อ้าว ไม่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 ซื้อตัวใหม่ยังดีกว่าไปอัปเกรดมาเลยนะเนี่ย
ไม่งั้นคุณตาจะตีตัว powerful ไม่ได้นะ
เออเออจริงด้วย <laughs> โอ้แย่แล้ว
เขียวยางเขียวยาง
เฮ้ย powerful
อัปเกรดน่ารักเล
powerful
ย
โอ้ดีดีที่พุทธบอกเกือบไปละ นี่แบบตายแบบดืน
ผมบอกแล้วว่าการทำของผม
ลืมอัปเกรดนี้
วูดบิด
แย่เลย
วูดบิด
<gasps> โอเค
โอ้โหละโอ้โหแล้วอีกอีกอีกขั้นโอ้โหใช้เงินห้าร้อย
ต้องต้องอัพ ต้องอัพ ต้องอัพ
damage เพิ่มมาสามขอบพระคุณค่ะ
<laughs> ใช่ ตามนี้เลยครับทุกคน เดเมจบวกสามตีเร็วขึ้นอีก
โอ้โห
ศูนย์จุดสาม วินาที ด้วยตังค์ห้าร้อย โห
คุณตาคิดว่าถ้าเราเอาตัวนี้มาเล่นในเซิร์ฟเวอร์หลักเราจะโดนหาว่า toxic หรือเปล่า
ก็โดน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 ด่า
อย่าหาทำดีกว่าครับก่อนที่คุณจะโดนคนคนทั้งเซิร์ฟในนั้นรุมกระทืบ
มันเขียวอ่ะ
น้องออกจะน่ารักไม่เห็นมีใครชอบน้องเลย
มันเขียว ไอ้พวกนี้คงงงนะ ทำไม unit ที่เราเจอหน้าตามันไม่คุ้นเลย
<laughs>
<laughs> พี่ตัว
เองคุณสิแปลก <chuckles>
ใช่ไหม เนี่ย ด้วยราคาถูกนะ มันวางได้เยอะมากเลยนะเนี่ย เราใช้จำนวนเข้าสู้ทีละสองร้อย
กองทัพน้องขี้มูก
เออ น้องพ่นขี้มูกใส่รัวๆ <laughs> มาเป็นทาง ดูแล้วสบายเลยเนี่ย เราดูบอสก่อน พี่ว่าผ่านฉลุยแน่ๆเลยดูจาก
เอ้ย
ลักษณะแล้ว อยากรู้ว่าน้องอัพเต็มน้องยังเก่งไหม ลองอัพตัวเล็กดูสิ
วางยับเต็มมาจะเป็นแบบกลายเป็นตัวปลา
อ้าวมันบวก ไม่ว่าจะเป็นเกรดไหนก็บวกเหมือนกันแฮะ ตั้งแต่ขั้นหนึ่งถึงขั้นสาม
เฮ้ยน้องแอบโหดนะเนาะน้องแอบโหด
ใช่อ้อสลับผู้ชมทางบ้านนะครับ อย่าหาทำกับตี้กับตี้อื่นที่ไม่ใช่เพื่อนตัวเอง <laughs> อย่าหาทำ การที่น้องวางอย่างนี้น้องอาจจะโดนเพื่อนที่อยู่ข้างๆก็สมัยตัวจริงก็เป็นได้นะ ฉะนั้นอย่าทำกับตี้อื่นนะจ๊ะ อันนี้คือทำเพื่อความบันเทิงเฉยๆว่ามันจะทำได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่อย่าใส่เข้าไปเล่นกับเพื่อนเชียว
คุณตาปกติมันวางได้กี่ตัวนะด่านเนี่ยทำไมผมวางได้เยอะมากเลยอะ
แปดครับผม
แปดนะ
วางได้วางได้อย่างละแปดใช่ไหม
ใช่อย่างละแปด
ใช่ อย่างละแปด
เออ แต่รู้สึกเหมือนกันว่ามันรกๆ <laughs> ทางเดินไงไม่รู้ <laughs> สัมผัสได้
<laughs>
สัมผัสได้ว่ายืนเต็มทางเลย
เต็มทาง
หนาแน่นยังกับเชื้อโควิด
เฮ้ยมาถึงเว็บสิบได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย
เออเออ
บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา
นี่มันพลังมืด พลังเงียบนี่หว่า <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว น้องแอบเก่งนะเนี่ย เอาจริงๆ ถ้าเล่นยิงทีละสิบสี่แล้วยิงทุกวิ ถ้ามันเทียบกับตัวอื่นก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ที่ตีห้าวิตีทีหนึ่งก็ damage ก็คูณสามคูณห้าเข้าไปเลยนะเนี่ย ก็ damage แอบสูงอยู่ พี่ว่าตรงนี้มันเริ่มไปแล้ว มันเริ่มเข้ามาได้แล้วเนี่ย สิบเอ็ดเนี่ย wave สิบเอ็ด อัพเพิ่ม อัพเพิ่ม
แต่ตัวแดงอย่ามาบ่อยก็ดีนะ <chuckles> มาเยอะเกินไปแล้วนะ
ตัวไหนยังไม่บวกหนึ่งบวกหนึ่งก่อน เผื่อ powerful มาเดี๋ยวพี่ตัวแตก เสียงยิงมันน่ารักนะ วีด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 ใครเราจะคิดว่าตัว Exp มันเอามาเล่น <laughs> อย่างนี้ นั่นดิ แต่เขาเล่นทำเป็น
ตัวนี้แม่งเจ๋งอะ
unit ที่เดินได้เลยนะ แสดงว่าเขาก็คงคิดว่ามาเล่นฮาๆอย่างนี้ได้แหละมั้ง
เขาเปลี่ยนโมเดลอะมาจะดูดีนะมีกล้ามไอ้เกี่ยวปุ้มโยมา
ไม่ มันน่ากลัว ไม่ไม่ไม่ ถ้าน้องมีกล้ามน้องจะไม่น่ารักแล้ว พี่ว่าพี่ต้องเพิ่มกองกำลังน้อง แต่มันหนาแน่นเหลือเกินไม่รู้จะวางตรงไหนแล้วเนี่ย
กล้ามอุตส่าห์เข้ายิม แต่ไม่เป็นไรอัพเดิน
วางเอ่อแถวสอง
อ่ะ พี่
หลายตัวแล้ว
อะไรพี่
พี่ พี่ตันแล้ว
<chuckles>
แย่แล้ว
หมายถึงน้ำหนัก
มันไม่ใช่ ใจเย็น โอ้ เลือดมันแอบเยอะ สี่ร้อยเนี่ย ฟิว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 
อุ้ยนอนเราได้
เฮ้ยได้เลยสาม wave เท่านั้น
เฮ้ยสิบสองว่ะ
โคตรเก่ง
จะรอดไหม
โดนเก่งจังเลย รู้สึกมันหนาแน่นดีนะ
อันนี้คือแบบ
มันแบบ มันอบอุ่นหนาแน่น
อันนี้คือ
เป็น
เหมือนอะไรนะนักกีฬาเวลาแข่งเสร็จก็อย่างนี้เดินอย่างเงี้ย
อ๋อเดินจับมือใช่ไหมแต่นี่คือเดิน
ปากอบอุ่น เออ
ถ้าผมเป็น
ยืนปาไข่
คือคือคือถ้าผมเป็นมอนนะผมเดินกลับบ้านอะเจออย่างเงี้ย
<laughs> วีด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 
<laughs> มาตรการ
ไม่แต่พี่ว่ามันมีแววมันจะระเบิดนะ
ไม่ไม่อย่าดูถูกน้องต้องเชื่อมั่นคุณตาต้องเชื่อ
เออ
มันครึ่งทาง
มั่น
พี่ต้องเชื่อมั่นในตัวน้อนพี่
แล้วเนี่ย ไม่น้องเชื่อมั่นไม่ไหวน้องจะตัวระเบิดอัพนอนก่อนอย่างน้อยยิงแรงขึ้นอีก
อย่าดูถูกน้อน ไม่เออ
สาม damage
เดี๋ยวนะ
ได้ได้นอนเก่งมัน
น้อนเก่งจริงๆ
มันมา เก่งมากเลยอ่ะ
เราต้องเชื่อมั่น
เก่งมากเลย
เราต้องเชื่อมั่น
มาเป็นแถวเลย
จบตอนนี้เดี๋ยวให้รางวัลนะครับน้อน
เอาไป
<laughs> ใช่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่ม
ไม่ไหว
เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเกลียดความหวั่นไหวที่เกิดขึ้นในตัวฉัน
โอ้ยตังแปดพันห้าน่าเอาตัวธรรมดาลงมากเลยอะ
นี่อัพน้องเร็วน้องสาม damage
เชื่อผมเหรอครับลงตัวเดียวที่ผ่านเลยนะ
<laughs> น้องยิงทีละสิบหกเท่านั้นมาถึงขนาดนี้ได้เลยเนี่ย พี่ไม่คิดว่ามันจะจบได้เลยเนี่ย โอ้ my god เก่งจังเลย
ทำไมน้อนเก่งขนาดนี้อะน้อน
นี่สิ
กวาดน้องระเบิด
ของจริงละน้อง
ใครที่ยังไม่ได้อัปเกรดตัวไหนรบกวนอัพด้วยนะครับ
พี่อัพเต็มหมดแล้ว หุย วิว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 
หุยหุยมีมีความรู้สึกวิววิวนะ
หุย วิววิว
วิววิวนะแอบวิวนะ
ไม่มั้ง
เอ้ยจะได้ไหม
บอสมาแล้วเลือดสี่พันแปด
โอ้เสียมันเป็น
โอ้
แล้วเลือดแปดร้อยมันจะเดินถึงข้างหลังเลยเนี่ย
น้อง น้อน
ไอ้สีเขียวพี่ไม่ห่วงแล้วแต่บอสเนี่ยโอ้
บอสเนี่ยแหละ
ดูเลือดรถดิ
โอ้
เฮ้ยมีหวังมีหวังมีหวัง
ผมว่าไม่วะพี่
ไม่นะมันต้องมี เอ้ยขายได้ไหมขายขายขายตัวข้างหลัง
เออขายขายใช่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 
ไม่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 ผมว่าผมผมว่าได้ผมว่าได้ปล่อยไปก่อน
มันไม่มัน
พี่จีเนียสว่ะ
ปล่อยไปก่อน
มันเอาไปทำตัว มันเอาไปทำ damage ข้างหลังได้
ไม่คุณตา เชื่อต้องเชื่อมั่นในน้อน เริ่มหวั่นๆแล้ว
โอ้ บอกแล้วมาช่วยขายเร็วขายแล้วก็วาง
โอ้โห
เฮ้ยผมว่าได้
อัพแล้ววงไม่เพิ่มด้วยนะ <laughs>
น็อตเร็วพี่อยากให้สำเร็จน็อตสู้ๆน็อตสู้ๆน็อตสู้ๆพี่บอกขายตัวไหนไปพี่ขายตัวไหนไป
พี่
นอนนอน
นนพันเองเดียวอ่ะพัน
นอน
ดอน
นอนได้
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ที่สุดเลย
นอน นอน
นนเร็วห้าร้อย
เร็วเร็ว
สามร้อยเร็วนอน
เร็ว
ชนะเฉย มันลุ้นอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ลุ้นตัวร้อนเลยอ่ะ
เลือดไม่ลดสักหยดเป็นไงล่ะ
โคตรเสียว ลุ้นโอ้ย ตื่นเต้น โอ้ขาสั่นเลยโอเคครับก็ในวันนี้น้องก็ทำได้แล้วโห เราจะให้รางวัลน้องกันนะครับด้วยการเป็นอาอาหารของเดโกเนาะให้สมกับความพยายามของน้อน นะน้อนทำได้เก่งมากเลยลูก น้อนน้อนเก่งมากเลยเป็นอาหารไปซะ โหเวลสี่สองเลยทีเดียวตูม จบคลิปได้อย่างมีความสุข <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ปิดคลิปก่อนนะก็ ก็ขอบขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เสมอมาแล้วพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเย่อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Test Gamer ที วี ด้วยนะครับอีอีเจอกันจ้ะบ๊ายบายเฮ้ <laughs> เย่